เอาละพี่บอส พี่อยู่ไหนวะ เออรู้อยู่ว่าเกิดเรื่องหนึ่งว่าถืออาวุธ
เดี๋ยว ฮึบ
ไอ้เหี้ยพี่กูเจออยู่พี่
แตก
อยู่ไหนวะพี่บอส เฮ้ยเจอคนแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เอาละ
กดตัวทีช่วยเฮียอะไรวะ
ไหนวะพี่บอสกูอยู่ไหนวะ
ลานประลอง
เอานี่ไงพี่บอสข้างหลังมา เฮ้ย เฮ้ยกูช่วยเองฮึบโอ้เฮ้ย เฮ้ยยันเคพี่กูโคตรหัวเลยสัตว์เอาไอ้เหี้ยข้างหลังก่อนดิไอ้เหี้ยข้างหลังก่อนไอ้ข้างหลังก่อนข้างหลังก่อน
ตาย สวย
เฮ้ยลงนี้แหละ
โอ้
กูอะ ของจริงไอ้สัตว์ ถ้าไม่มีใครมายุ่งกูว่าไม่ยุ่งครับ ใช่ไหมพี่บอส
ตายกู
ไอ้เหี้ยพี่กูอยู่ไหนวะ
เฮียข้ามไปไงอะ
ไอ้ฟุกได้เลยไหมเนี่ย
ตาย
เล่นไม่เป็นไม่เคยเล่น
พี่บอสข้างหลัง
มันไม่ขว้างวะ วิ่งกันวิ่งกันวิ่งกัน
ไอ้เหี้ยเกือบฟันพี่กูแล้ว
มา
จะเอาเหรอ
สามคนเลย
ไอ้ไอ้ฟุกกันน่ะไอ้ฟุกกันน่ะ สวยลุมมันลุมมันสวย เราคลองลามไปลองไว้เราคลองลามไปลอง
วู้
เราคลองลามไปลองไว้เราคลองลามไปลองไว้ สวย
เฮ้ย
ระวัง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  เอ้ยเหี้ยฟุกเป็นโคตรเก่งอ่ะสวยสวิตไปสวิตไปพวกกูสามคนไอ้สัตว์
ไป
นักฆ่าบัตโตไซเหี้ย
กดตัวทีช่วยอะไรวะ
อ๋อเป็นท่า
เป็นท่าเป็นท่าเหรอ
แค่ท่าเฉยๆใช่ไหม
ใช่ ถ้ามันบล็อกอยู่เราสามารถกดตัว
เออ
F ได้กดตัว F ทีมันอะ
อ่าเข้าใจ
ทีไปกาดกาดแตก เฮ้ยไอ้ฟุกตายฟุกตายพี่
อุ้ยไอ้เฮียมึงปาดคอกูตายเลยไอ้เฮียอยู่โดดขึ้นมาปาดคอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันกันมันกันมันกัน
กันไปเถอะ
อืม
มา
โดดเตะ
มา มา
เตะ
มึงกับกูอะมา โอเค
อย่าหันหลัง เขาบอกว่าโอ้ยเฮีย
มา พี่ว่าขอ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 หนึ่งหนึ่ง
กูอาวุธกากเฉยๆอะ
ขอหนึ่งขอหนึ่ง ขอหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาดิ หนึ่งหนึ่งมาดิ เฮ้ย เฮ้ยเออไอ้ตัดของกูไอ้เหี้ยกูเก่งไอ้สัตว์ ยังไม่ตายเลยครับยังไม่ตายเลยเอาไอ้เหี้ยง้าวไอ้สัตว์มึงเป็นหนวดขาวเหรอ
อุ้ย
โอ้แม่งรักกู
ยึดเกะ ยึดเกะพี่กูโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้โดยอีโมชั่น
มากูเอง กูเอง กูเองเร็ว โอ้โหย อย่า
แต่เขาพูดเหี้ยอะไรว่าอีโมแต่เน็ตเหี้ยอะไรของมันวะไม่หยุดเลย
พี่บอสเอามัน เอามัน เอามัน
ตกใจหมด
เอามัน
โอ้ดาบมันโปรไอ้ดาบมันเติมอ่ะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ย มันเติมเออ
ดาบเติม
กูตายเหี้ย
โอ้ดาบเติมอ่ะ
ตัวไหนวะไอ้สัตว์ดับเติมเดี๋ยวเจอกู
เฮีย
ไอ้เหี้ยมาดิเหี้ยเกิดแก้กันเลยสัตว์
อืมเอาไปหนึ่ง
สวย สวย
ระดับม่วงระดับโอ๊ย
โอ้โหแม่งลำแม่งลำแม่งลำ
ไอ้เหี้ย
แม่งลำรอบตัวเองไอ้ที
ไอ้เหี้ยกูฟันหลังไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์โคตรโกงเลยสัตว์
รำคาญไอ้เฮียนี่วะอีโมชั่นแม่ง
ไอ้เหี้ยกูอยาก กูไม่มี skin เหรอวะไอ้สัตว์เสียเสียดายยิ่งเลย โอ้แย่ว่ะไม่มี skin มา
โอ้ยเหี้ย
เออ ถีบมันถีบมันดิถีบมันดิเหี้ยกูบอกให้มึงถีบมัน
ถีบแล้วไอ้เหี้ยถีบแล้วไอ้สัตว์แม่งไม่ติดให้กูสักทีลูกถีบโง่
แต่เมื่อกี้มันตายอยู่แต่เมื่อกี้มันตายอยู่ ไหนน้องมันก็ตายอยู่เว้ย
อืม
ไอ้กด R แดดได้นะอย่าลืม วัดไอ้เหี้ย สวย เออ โอ้โหโดนกูได้ไงวะ ไอ้เหี้ยต้องเปิดต้องเปิดโหมดล็อกคีย์อะไรสัตว์เปิดโหมด
ไปหนึ่ง
shift lock เลยสัตว์
อืมพี่บอสมันตายแล้ว
สวยฟุกดีมากสมกับเป็นนักดาบ
ไอ้เฮีย ไอ้
ไอ้จะดวลเหรอสองคนอะ ไอ้เหี้ยเหมือนพวกเราแม่งกำลังคุมมันเลยว่าใครแม่งคือเจ้าอย่างยศจำลองไอ้สัตว์
อ่ะ
ไอ้พี่วัดไอ้เหี้ยนั่นมา
อุ้ยไอ้เหี้ยพี่บอสหรือใครตีกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูกูกูฟันพี่บอสไอ้สัตว์
กูพี่กูว่าพี่บอสฟันกูแน่เลยเหี้ยแปลก
ไม่ใช่ถ้าฟันแต้มกูจะขึ้น
ไอ้เหี้ยกูแก้แค้นไอ้พี่กูไอ้สัตว์ เฮ้ย พี่วัดล้างแค้นละ ไม้สัตว์ใคร ใครมึงเหรอ มึงเหรอมึงเหรอ มึงเหรอมาดิ มึงเหรอมึงเหรอ มึงเหรอมึงเหรอมึงเหรอสวยไอ้เหี้ยฟุกลาดไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรดีมากฟุก
ๆเดี๋ยวกูเข้าหน้าเข้าหลัง
ไม่เป็นไรดีผมว่าดีมากแต่กูใกล้ตายแล้วว่ะเลือดกูเหลือติ่งเดียว
โอ้ยเหี้ยกูถีบแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยวะ แล้วมันนิ่งอย่างวะ
มันนิ่งดีเฮียมีเขาเติมอ่ะ
กูถีบไปตัวมันยืนยังแข็งปักอยู่เลย
เอาดิเอาดิไอ้เชี่ยนี่เข้าหลังกู
เฮ้ยแมน
เวลอัพเลยกู
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้สุ่มบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะล้อมหน้าล้อมหลังกูไม่ได้นะ
ต้องซื้ออย่างเดียวเหรอ
มาฆ่าคนไปเลยแล้วก็ไปสุ่มเอา
ไม่มัน มันจะมีให้มึงไปทำ quest ด้วยเว้ย
ไอ้เหี้ยพี่กูอยู่ไหนวะ
ตายเลยเฮียขี้เกียจเดินแล้ว
มาดิ ฮึบ ไอ้โย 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 กูอ่ะนักฆ่าบัตรตัวไซไอ้สัส กูยังคลองกูยังคลองสนามอยู่ เออไอ้สัตว์กูว่าเอ้ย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 อ้ากูตายแล้ว สวยพี่วัดเอาไอ้คนกลางไอ้คนกลางไอ้คนกลางสวย ช่วยเชียร์ฟุกก่อนช่วยเชียร์ฟุกก่อน
ไหวน้องกูไหว น้องกูไหวกับไอ้ลูกี้ดิ
เออน้องน้องน้องไหวฟุก
น้องกูไหว น้องกูไหว
ลูกพี่กูไหวลูกพี่
โอ้ยไอ้เฮียแม่งไม่ถีบไม่โดนแรงสักทีวะผมพยายามถีบแล้ว
<laughs> มันต้องใกล้แบบ
เออ
เลย
ไอ้เหี้ยไม่โอ้โหมัน
แดด
อืม อืมมาดิ
เออ
ทิป
ควายนี่เฮียหัวมึงเป็นเกลียวกูไปเลย
นี่อย่าโดนอีโบโดนกูอีโบ
เย็ดแก
เฮียหัวมึงเป็นเกลียวกูเลยดิ
โดนกูอีโบ
ไอ้เหี้ย
อืม อุ้ยเฮีย
รู้เปล่า SAMURAI แท้จริงอ่ะ
ดาบเติมไม่มีเติม
มาดิ
ไอ้เหี้ยมึงถึงง้าวถังซานเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูช่วยมันฟันไอ้เหี้ยกูฟันพี่กูไอ้สัตว์
วะ
ขอโทษพี่
เออ
อื้อ
จะดูยังไงว่ากูมีมีดตรงไหน
อ้า
ไข่แม่งมาหล่อยกูตอนกูยืนนิ่งๆไว้
ไอ้เชี่ยเออ
โอ้ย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 ทุกทางทุกทาง
เออไอ้เหี้ยกูโดน
อืมเอาคืนให้นะตี้ตัวนึง
เออ ไม่เป็นไรขอบคุณมาก ไอ้สัตว์
อืมไอตัว
ไม่เป็นไร
เออ
อืมมาดิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟูยังเล่นเล่นอาวุธนี้โคตรช่ำอ่ะ
มาดิ มาดิ มาดิ
เออไอ้เหี้ยฟูขากูไอ้เหี้ยฟูขากู
เอาไอ้โดนนะตี้แทน เฮียมันรอบทิศทางเหรอรุ่นเนี้ย
ไอ้เหี้ยมันอึดจังวะ เออ ไอ้สัตว์ มามามึงกูนี่มึงกับกูนี่เออ
อืม เอ้ยโอ้โหลุมไอ้สัสโอ้กูโดนลุม
เฮ้ยใครเขามาฟันกูตอนกูเปลี่ยนของไว้ไอ้ได้หีเอ้ย
ผมเปลี่ยนไม่ได้อ่ะเฮียผมอยากเปลี่ยนมีดบ้าง
กด B กด B กด B
เปลี่ยนเปลี่ยนบี
กด B กด B
ไอ้สัตว์มึงดูเงากูไอ้ฟุก
ไอ้เหี้ยพี่ว่ามีอาวุธ อ๋ออันนี้ไม่ใช่รหัสหลักกูนี่หว่าลืมไป ไอ้เหี้ยเคียวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ขากู ไอ้เหี้ยนี่ขากู ขากู เอาไอ้เหี้ยฟุกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยฟุกต่อยกูเลย
โอ้ยโอ้ยเฮีย หมัดคุณธรรมไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนอาวุธมั่งไอ้สัตว์
ไอ้ยะไอ้ยะเดี๋ยวติ
โอ้
อืม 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 อืม
โอเคกูตาย
อืม ไอ้สัตว์กูตายไอ้เหี้ยกูเลยต่อยบ้าจัด
กูกูเปลี่ยนของอยู่กูก็ตายสัตว์มา
อุ้ยไอ้เหี้ยโหดาบคู่เหี้ยแม่งดาบคู่แม่งไถมาเลยมันไถรถตัดหญ้าเลยไอ้เหี้ยดาบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกูเปลี่ยนของไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยมันกำลังดัดจุดเกิดไอ้สัตว์ อืม
อืม
เออ ไอ้เหี้ยฟันโดนกูไอ้สัตว์
อืม โอ้ยเหี้ยต้องการด้วยลืมไปแล้วค่อยถีบ กูไปเป็นบัตรตัวไซดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหว
เออบัตรตัวไซกูไอ้สัตว์
กูไม่เอานี่หว่าเอานี่ดีกว่า
ไม้ไอ้เกียวเมสัตว์
ว้า ที่บอกว่ายืนทำเหี้ยอะไร
เออไอ้ยี่มันต่อยกูแม่งเป็นวันพันเลยสัตว์ พี่บอสเขากำลังศึกษาอยู่
เจอบัวขาวมันชาเมฆเหรอ
กำลังอัปเกรดอัปเกรดดาบอยู่
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอ้ยกูคิวมึง ช่วยเพื่อนกูไอ้สัตว์ช่วยเพื่อนกู ช่วยเพื่อนกูใจเย็นฟุก ไอ้ฟุกระวัง
เฮ้ยใครใครเขาฟังกูนักหนาวกูเริ่มหมดความอดทนแล้วไอ้สัตว์
อืม บัตรบัตรตัวไซ เดี๋ยวผมขึ้นไปฟันมันให้พี่เดี๋ยวผมขึ้นไปฟันให้แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยกูกำลังอัปเกรดดาบไอ้ได้หีมึงใครวะ
เหี้ย
เฮ้ยเชี่ยแม่งลุมกูไอ้สัตว์
แล้วไงมันยืนแอบอยู่หลังหินนั่นแหละ
แม่งลุมกู
มันยืนแอบอยู่
แม่งลุมกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย อ้า
อืม อืมควายฟันพี่กูไม่หยุด
เออ
ลงมา
เออ
ยังฟันพี่กูไม่หยุดอีก
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เออไอ้
อืม
ไอ้เหี้ยมันฟันโดนกู
อืมตัวนี้แหละพี่
เออ
ได้ไงวะ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เออ วัตโต้ไทยไอ้ไอ้เด็กเหี้ย
สวย
มอนตี้เหรอมอนตี้เหรอกู
นี่ไอ้เหี้ย
มอนตี้เหรอ
สับคอขาดแม่งไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มอนตี้เหรอไอ้สัตว์
เออกูไอ้สัตว์กู
เดี๋ยวก่อน
กู
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยสับกูอยู่นั่นแหละกูจะเปลี่ยน skin ดาบไอ้เหี้ยเดี๋ยวสับเดี๋ยวสับพ่อมึง
เออไอ้สัตว์กู กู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 เก็บสองแล้วไอ้สัตว์ เอ้ยเหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์เขาดวลกันอยู่เหี้ยอย่าเสือก
อืมอืมวาย
เออ
อืม
เหี้ยเฮ้ย
อืม
เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูตาย
อืม ไหนตัวไหนไหนตัวไหน
พี่อยู่ไหนวะพี่วัด
หรืออัพเก็บดาบอยู่ไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ย
พี่อัปเกรดอยู่ไหนวะ
โว้
ถ้าเราตีมันมันก็ตีเราสวนได้ใช่ไหมมันไม่ได้ติดสตาร์
เฮ้ยนัตตี้กูต้องไปหาเพชรว่ะเพื่อให้ดาบกูโอ้โห
ใช่ เชี่ยเอ้ยพี่ไปนึงผมก็นั้นอยู่ ไอ้เหี้ยวันพันสองสองตัวเหรอวะ โอ้โหมันต่อยมันต่อยกูกลับหลังได้เหี้ยจริงไหมอ่ะ
ต้องไปหาเศษไอ้นี่จากไหนวะชิ้นส่วนเพชรอะเราต้องไปหา
อาเทียนเอาเปล่า มา ไอ้เหี้ยเอาเหี้ยได้ข้างหลังเอาโอ้กูกลัวที่หนึ่งใต้ลายเนี่ยไอ้กระจอกเอ้ย ไอ้เหี้ย